อยู่นะ ยังได้ตัวอยู่
ตัวใหญ่อยู่นะ
ไอ้อ้วนเลยนะ
ลุงใช้อะไร โหลุงใช้กบตัวจริง
นี่ ไปแล้วไปแล้วออก หนึ่ง สองตึกเข้าให้นี่โดนจนได้ กัดอยู่หลายที ลอยมาเลย นั่น อุบัติเหตุรถล้มลื่นโคลน แป๊บนึง สวัสดีครับนะนักตกปลาทุกท่านพบกับผมอีกแล้วครับน้าบอมเขียดซิ่งวันนี้ก็นี่เจอคลองลอกใหม่สวยๆเลยนะครับวันนี้นิว ของโคตรสวย เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะวันนี้ คลองสวยมากนะครับผมบอกเลยดู นี่ คลองยังสวยอ่ะเดี๋ยวลองมาลองตีดูนะแต่เบ็ดปักเยอะหน่อยเมื่อกี้ผมขับมาก็เจอน้าตีอยู่สองคนนะเมื่อกี้นี้ ดู นี่คลองสวยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนี่ ปลาขึ้น เมื่อกี้เห็นมีคนตีเขียดอยู่ตรงนู้นสองคนนะฝั่งนู้นนะไม่รู้ว่าได้ตัวหรือเปล่าแต่ของลอก สวยมากเดี๋ยวลองเลาะตีดูนะครับ จะมีผลงานให้นะชมกันหรือเปล่านะ แต่เมื่อกี้ขับมาก็เบ็ดปักเยอะแล้วคนตีเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้ จะเจอตัวหรือเปล่านะ ของลอกใหม่ๆเลยหมายแบบนี้นะครับมีตัวไม่พลาดแน่นอนผมบอกเลย เดี๋ยวมารับชมกันครับนะ ชมกันนี่อันนี้ผมก็จะใช้เป็นนี่นะนี่ เบ็ดกาดนะครับผิวน้ำนะครับเป็นกาดเขียวนะครับท่อยางซิลิโคนแบบอ่อนนะ แล้วก็เป็นเบ็ดตัวใหม่นะครับเป็นก้านยาวพิเศษนะครับตัวนี้ ก้านยาวยังสวยผมบอกเลยมาชมกันครับ ตีผิวน้ำนะคลองลอกใหม่ๆแบบนี้ผิวน้ำนะครับ แต่โดนเบ็ดปักไปเยอะนะผมขับมานะประมาณ500 เมตรนะครับเบ็ดปักสองฟักข้าง สองฟักข้าง มาชมกันครับนะ เมื่อกี้มีน้องขับมาบอกว่ามีแต่ตัวเล็กๆกัด น้องได้ตัวเล็กๆไปหลายตัวนะ จะไม่มีตัวใหญ่เลยหรือ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งถนน รถอยู่ข้างหน้านี่ครับ ดูว่าจะมีตัวไหม แต่มันก็รกไปเป็นปีแล้วนะครับแถบนี้ มันรกไปนานมากแล้วนะ บัวมันขึ้นเต็มหมด กัดแล้วนะกัดแล้ว ข้ามมาฝั่งนี้นะฝั่งนี้รถเพิ่งลอกเลยนะ วิ่ง รถมาปะเนี่ย หนึ่ง หนึ่งสองตึกเข้าให้อยู่ข้างหน้า เข้ามาได้ใจนะ เต็มคอตัวนี้ อ้วนๆเลยนะครับเต็มคอเลยนะ เบ็ดกาดผิวน้ำนะครับไซส์ L ก้านยาวตัวใหม่นะ มาครับนะชมต่อฝั่งนู้นมันน่าจะโดนเล่นเยอะนะครับทั้งเบ็ดปักทั้งคนตีนี่นะ ข้ามมาฝั่งนี้ เลาะริมไม้เดียวโดนเลยนะ ไซส์สวยด้วย แต่ฝั่งนู้นเหมือนน้ำยังขุ่นอยู่เลย กัดแล้วครับนะ กัดริมฝั่งนู้นเลยนะ เรามาไม่ทันเขานี่เองฝั่งนู้นถึงว่าไม่ค่อยกัด มาฝั่งนี้กัดดีอยู่ครับ กัดริมๆเลยหนึ่ง อยู่ไหมเนี่ย หนึ่งสอง จึ๊ก โอ้โหไปไหนน่ะ อยู่ข้างนะอยู่ ลอยมาเลย นั่น อุบัติเหตุรถล้มลื่นโคลน แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปช่วย นี่ครับเบ็ดกาด ผิวน้ำไซแอลนะ นี่ เรียบร้อย รถล้มด้วยโหมีคนช่วยแล้ว ลื่นโคลนนะครับ เขาเพิ่งลอกนะมันเป็นโคลน มันลกไปนานอยู่นะ ลองดู มีตัวกัดนะครับแต่กัดไม่โดน ตามมาดูใกล้ๆโดนมะเนี่ย โดนครับโดนครับ ตามมาดูกำลังจะขึ้นฝั่งเลยนะดูใกล้ๆเลย หนึ่ง สอง จึ๊กเข้ามาโอ้โหตัว นึกว่าตัวใหญ่ ใช้ขนาดเนี้ย ใช้จุดเต็มคอเลย โอ้โหปลดไงเนี่ยเดี๋ยวไปปลดก่อนนะที่ได้เมื่อกี้ตัวเล็กนะครับยังไงก็ตายแน่นอนกินทะลุเหงือกเลยวัดอะครับเมื่อกี้นี้ เบ็ดมันใหญ่นะ ปล่อยยังไงก็ไม่รอดครับทะลุเหงือกไปเลยกินแบบโอ้โหโหดร้ายมาก กัดอีกแล้วโอ้โหตัวใหญ่ปะเนี่ย หนึ่ง สองตึ๊กเข้าโอ้โหไซส์เนี้ย ไซส์ไม่ใหญ่ <laughs> ได้สนุกอยู่ครับนะ มิดคอเหมือนเดิมนะครับนี่ เป็ดกาด ผิวน้ำ กันยาวนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่พิเศษเลย ยังไม่ได้โพสเลยนะตัวนี้ เต็มกลืน มาแล้วนะ เปลี่ยนเขียดใหม่แล้วเมื่อกี้สองตัวเขียดมันหลุด โอ้กัดเลยนะ ปุ๊บ กัดเลยกัดเลย โดนไหมเนี่ยอ้าวละ พอได้อยู่ครับ ละครับ พนักงานเซเว่นถามตกใจเลย กัดไม่น่าละนะ ละเฉยเลยน่าจะโดนตะกั่วนะ มันกัดโดนตะกั่วครับมันละเลย ซัดเต็มๆเลยนะไม่น่าละ เอาให้โดนเอาให้โดนตัวเนี้ย โดนไหมเนี่ย โดนครับนะตัวนี้ ไปแล้วไปแล้วออก หนึ่ง สองตึ๊กเข้าให้นี่โดนจนได้ กัดอยู่หลายที มาอีกแต้มครับนะ เป็ดกัดผิวน้ำนะครับก้านยาวไซส์ L ท่อกาดซิลิโคน ไปเอาจนได้ครับ ไอล่องมาแล้ว เหลือแต่เขียดตัวใหญ่ๆแล้วดิ แล้วปลามันไซส์ไม่ใหญ่อะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ย้ายล่องนู่นแมคโครอยู่ตรงนู้นอยู่เลยนะ นู่นแมคโคร มาลองเลาะดู ตามแมคโครเลยนะ เลาะกลับมาจนถึงที่เดิม ปลาอยู่ร่องนี้นะครับ กัดอีกแล้วร่องนี้ เลาะออกมา หนึ่ง สอง หลอกออกมา ล่องเดิมได้ตัว ขับไปล่องอื่นไม่กินนะล่องนี้ ได้แล้วสายสวยๆไป ขับไปรถเปิดไฟทิ้งไว้นะ ถอยก็ไปตั้งหลักที่เดิมดีกว่า เพราะดูแล้วลอกใหม่ๆไม่น่ากิน ดูดิ น่าจัง กลับมา วนซ้ำหมายเดิม พอกัดอยู่กัดแค่สองร่องเนี้ยร่องอื่นไม่กัดเลย เนี่ยกัดสองร่องเนี่ย ตรงร่องใหม่ๆไม่กัดเลย กัดอยู่แค่สองร่องนี้แหละ หลายตัวอยู่ แถวบ้านเราไม่กัดเลย
ยืนตี หน้ามืดอะ
ข้ามมาฝั่งนี้พอได้ตัวหน่อยพอกัด แต่กัดแค่สองร่องนะร่องอื่นนะกลับมาซ้ำที่เดิมนะ ไปตรงแถวรถขุด มันไม่มีตัวกัดนะครับ มันยังตื่นอยู่มั้ง แถวรถขุดไม่มีตัวกัดสักตัวเลย มาซ้ำเลย ร้อนจังเลย น่าจะกัดแล้วนะ กัดแล้วครับ ลงมาจากฝั่งนะกัดเลย ซ้ำแถวเดิมดีกว่าได้ตัวหนึ่งสอง จึ๊กเข้าให้โอ้โหโดดต่อยมือ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ก็ยังมีตัวกัดนะ หัวโตซะด้วยตัวนี้ ไปได้หนึ่งแต้มครับ เมื่อกี้กัดได้ไปตัวทำไมอุ้ย กัดแล้ว เลาะมาเรื่อยๆนะครับหมายเก่าแล้วนี้ กัดอีกแล้วนะ อยู่ปะเนี่ย หนึ่งสอง อุ้ย
สั่นแล้ว
อยู่
นี่เดินด้วย
วัดวืดนะครับมันวิ่งสวนเข้ามานะแต่ยังเบ็ดคมอยู่นะ ยังได้ตัวอยู่
ตัวใหญ่นะ
ไอ้อ้วนเลยนะ
ลุงใช้อะไร ผมใช้กบตัวจริง
นี่ เคยดูเปล่านะบอมเขียดซิ่งอ่ะ ไป
ผมเคยเห็นอยู่
ไปกดดูเลยจะได้ตีเป็นคนนี้ ได้ กดเข้าไปใน YouTube เลยนะบอมเขียดซิ่ง แล้วคราวนี้จะตกปลาช่อนเก่ง คราวนี้จะตกเก่งเลยอ่ะ คราวนี้จะใช้แต่เขียด โดนวิ่งนี่เนี่ย
อันนี้ลุงมาจับเองหรือว่า
จับเองนี่เขียดเยอะแยะ น้องเดินทั่วคลองครับวันนี้ มาครับนะนี่ก็ บ่าย แล้วนะ นี่ของลอกใหม่นะครับวันนี้มาดูผลงานกันวันนี้ดู ปลารวมว้ายผลงานปลาน้อย นี่ครับ ผลงานปลารวมวันนี้ก็ กี่แต้มนะ2 4 6 8 10 ตัวนะครับ ไซส์ปลาเค็มทั้งนั้นเลย โอ้ยไปได้ข้างหลังนะครับข้างหน้าตรงเนี้ยที่ลอกนานแล้ว ไม่ได้นะครับ ไปได้ บ่อหลังทั้งนั้นเลยนี่หมายสวยมากนะครับแต่ปลาไม่มี ปลาไปมีอยู่ข้างหลังนะครับได้ ข้างหลังทั้งนั้นเลยนะข้างหน้าไม่ได้ทักตัว หมายสวยมากนะไปครับ ไป ยังไงก็อย่าลืมนะครับนะเดี๋ยวจะลงผลงานให้ชมกันบ่อยๆนะครับตอนนี้นะ จะเริ่มกลับมาทำแล้วนะครับนะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับนะกดกระดิ่งไปด้วยนะเดี๋ยวเวลาผมลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ ไป